นครหลวงเวียงจันทน์แม่นเมืองหลวงแห่งสาธารณรัฐประษาสิปไตยประษาสนล้วซึ่งตั้งอยู่ภาคกลางของประเทศล้วโดยอิงตามสถิติในปี1,900แล้วนครหลวงเวียงจันทน์มีพลเมืองจำนวน5 2า0 0น190้คน ในแต่ละปีก็ได้มีประชากรเพิ่มขึ้นภายในกำแพงนครหลวงเวียงจันทร์ประกอบด้วยเก่าเมืองคือเมืองจันทบุรีเมืองศรีสัตนาคเมืองศรีโคตปองเมืองช้ยเชษฐาเมืองชายทานีเมืองหาดสายฟ้องเมืองน้าซ้ายท้องเมืองสังท้อง และเมืองปะป้มอยู่ในนครหลวงเวียงจันทร์มีสถานที่สำคัญเช่นพระธาตุหลวงประตูไซหอพระแก้ววัดศีสะเกตเป็นตน้นและมีตลาด้านค่าโฮงฮูกเงาสถานีวิทยุกระจายเสียงสถานีโทรภาพหอพิพิธภัณฑ์ กระทรวงและสถานทูตประเทศต่างๆนอกจากนั้นก็นยังมีบริษัทห้างห้านนธาคารห้องงานและอื่นๆเมื่อเว้าถึงตลาดตลาดเศร้าเป็นตลาดที่ใหญ่กว่ามูในบรรดาดตลาดที่อยู่ในนครหลวงเวียงจันทร์มันมีเครื่องของหลายแบบหลายชนิดหลายประเภท ว่างขายอยู่ทั่วไปตามท้องตลาดเส้นตู้เย็นพัดลมโทรภาพเครื่องปรับอากาศจักเย็บเครื่องปุ้มดูดน้ำเครื่องกอ่อสร้างเครื่องนุงหุมและอื่นๆพิเศษยังมีห้านสรรพสินค้าซึ่งตั้งอยู่ใจกลางของตลาดเซาอ,อีกด้วยโดยในห้างแห่งนี้ มีสินค้าหลายชนิดโดยได้วางไว้เป็นอย่างระเบียบเรียบห้อยดีทั้งผู้ขายก็มีใบหน้าย,ยิ้มแย้มแจ่มใสคอยต้อนฮับและบริการลูกค้าด้วยความเป็นกันเองสะนั่นเมื่อเวลาเฮาย่างเลาะเข้าไปซื้อเครื่องก็จะเห็นสินค้าแต่ละประเภทว่างเป็นหมวดเส้นเครื่องไฟฟ้าเครื่องเอท เครื่องสำอางเครื่องนุ่งหม่มเครื่องไส้ในครัวเฮือนเครื่องใช้สอยเครื่องดื่มเครื่องปรุงและอื่นอื่นอีกหลายอย่างเมื่อเว้าถึงการสัญจรในนครหลวงเวยงจันทน์ yeah. ก็สะดวกดีเพราะว่ามียานพาหนะคอยฮั้บริการอยู่ทุกเวลาเส้นรถเมล์รถแท็กซี่ รถสามลอ้อรถตุกๆรถจำโบนอกจากนั้นมีรถโดยสารแล้วยังมีรถส่วนตัวแล่นไปมาตามถนนหนทางต่างๆอย่างบ่ขาซ้ายอันพิเศษนั่นแมนอ่อสารรถติดยังบ่ทันมีหลายเทือสาม,มารถสัญจรไปมาได้อย่างสะดวกและทันเวลาดีสมควรดังนั้นจึงสมแล้าวา นครหลวงเวียงจันทร์เป็นเมืองเอกของประเทศลาว